หยุดยาวคึกคัก ประชาชนไหว้พระขอพรหลวงพ่อโต เสี่ยงเซียมซีขอโชคลาภ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่วัดไชโยวรวิหาร อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง ช่วงวันหยุดยาวได้มีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้ขอพรพระมหาพุทธพิมพ์หรือหลวงพ่อโต ที่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตารามได้สร้างขึ้น เป็นที่เคารพนับถือในความศักดิ์สิทธิ์ของประชาชนทั่วไป มีประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เดินทางมากราบไหว้ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวกันตลอดทั้งวันในช่วงวันหยุดยาว พร้อมกับมีการเสี่ยงเซียมซีขอโชคลาภและทำบุญกับน้าผีที่แต่งกายชุดไทยเรียบร้อย สวมเสื้อเชิ้ตสีขาว กางเกงขายาวสีดำ ใส่แว่นตาดำ ผูกผ้าขาวม้าที่เอว อยู่ในท่านั่งยกมือไหว้ บนเก้าอี้ด้านหน้ามีโลงศพจำลองขนาดเล็กวางอยู่ สำหรับใช้ทำบุญสะเดาะเคราะห์และต่อชะตา โดยหุ่นได้ใส่กลไกให้เคลื่อนไหวในท่ายกมือไหว้ พร้อมเสียงพูดเชิญชวนให้ประชาชนที่มาทำบุญร่วมบริจาคเงินซื้อโลงศพไร้ญาติ เรียกรอยยิ้มให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวทำบุญอย่างมาก หากชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ คอมเมนต์กันด้วยนะครับ แล้วจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลย